สวัสดีครับผม ตอนนี้พ่อดินพาเที่ยว คลิปนี้เราอยู่ที่ Genua Italy นะครับผม บรรยากาศตอนเช้าดีมากเลยครับ เดี๋ยวนี้จะพยายามทำ EP ให้สั้นที่สุด เพื่อจะไปเดินชมบรรยากาศตอนเช้าที่ Genua นะครับผม ตามพ่อดินมาเลยครับ Genua ไม่ใช่ Genua นะจ๊ะ Genua ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลาประมาณ6โมงเช้า ครับ ทุกอย่างก็ยัง เงียบเชียบอยู่นะครับ รถไม่ค่อยมี feel นี่มันต่างกับเมืองที่เราเคยไปก่อนๆเลยนะครับผม เมืองนี้มัน ดูเหมือนมาเฟียไงไม่รู้แต่ก็คนน่ารักนะครับ พนักงานทุกอย่างน่ารักหมดเลย มันแค่ feeling เพราะว่าด้วยสไตล์มันดูโอ่โถงใหญ่โตทั้งหมด ก็จากโรงแรมนะครับที่เราออกมาเราขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วก็เดินต่อมาบนถนนด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างกันดีกว่านะครับผม มีตึกบางบ้านช่องที่ใหญ่โตเมื่อคืนน่ะ ตอนที่เราไปกินข้าวเราเคยไปแล้วรอบนึงล่ะ เดินไปแล้วแต่ว่ามันจะมืดๆโอ้ยตอนเช้านี่แบบสุดยอดจริงๆครับ ชอบ แล้วตอนนี้นะครับเราก็พยายามเดินลงมาจากชั้น บนนะครับที่เราขึ้นไปเมื่อสักครู่เขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย บรรยากาศมันก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเดินไปถนน street ที่แบบแฟชั่นเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับถนนเส้นนี้นะครับผม ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะครับ ก็จะมี พวกสินค้าแบรนด์เนมค่อนข้างจะเยอะนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นพวกคอลเลคชันใหม่ๆหรือเปล่า อันนี้พอดีไม่มีข้อมูลนะครับผมจากที่ดูๆแล้ว แต่บรรยากาศคือมันคนไม่เยอะจริงๆ มันเดินสบายๆนะครับ โอ่โถงมากนะครับผม สถาปัตยกรรมเขาค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ใหญ่ ๆ นะครับผม เดินสบายแต่เสียอย่างเดียวนิดนึงคนสูบบุหรี่ มันจะ มีกลิ่นอะเข้าจมูก อาจจะไม่ออก คือว่าตอนนี้พ่อดินเดินมาเช้าไปนิดนึง6 โมงกว่าร้านค้าเขายังไม่ได้เปิดอะไรมากมาย นะครับผมก็ ถ้ามีโอกาส สายๆถ้าไม่รีบอะไรมากเราก็จะ มาเดินช้อปปิ้งกันนะครับผม แล้วที่นี่คือ Genua Italy ก็น้ำพุด้านหลังเนี่ยครับผมเมื่อคืนเรามาเขาเปิดอยู่นะครับแต่ตอนนี้เรามาแต่เช้าเขาก็เลยยังไม่ได้เปิดครับ ก็ตอนนี้พ่อดินเดินอยู่รอบๆน้ำพุนะครับผมข้างหลังเดี๋ยวเราจะพาไปเดินจุดต่อไปนะครับผมน่าสนใจอยู่ ข้อมูลไม่มีไม่ต้องถามนะครับว่าตรงนี้มันคืออะไรแต่จริงๆไม่ได้อยู่ในแผนเลยที่จะมาเดิน แต่ว่ามันสวยเลยจำเป็นต้องมาเดินตอนเช้าครับ ระหว่างนี้นะครับผมถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยวพ่อดินจะพยายามหาร้านคาเฟ่ร้านกาแฟตอนเช้าๆไม่แน่ใจว่าเขาจะมีร้านปาท่องโก๋ให้เรากินหรือเปล่านะครับผมเที่ยวแบบพ่อดินเป็นเที่ยวแบบประหยัดนะครับผมสำหรับคนที่ดู vlog พวกนี้นะครับที่เราเที่ยวยุโรปกัน ใช้เงินไม่มากก็เที่ยวได้ยุโรป Italy ก็สังเกตนะครับผมที่ อยากได้ไหมแม่ชง ทำไมไม่ตื่นมาตอนเช้าล่ะ <laughs> แล้วตอนนี้เราถึงไหนกันแล้ว เอาละสิท่าน เมืองมันใหญ่ ไปอยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ถามป้าเมื่อกี้เขาบอกว่า two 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 in one two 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 อ่ะลองดู เอาต่อให้หลงยังไง ความสวยงามของเมืองเขาอลังเราก็ต้องเก็บภาพมาฝาก มันไม่ยากเกิน ความสามารถพ่อดินแล้วครับที่จะกลับโรงแรม ไปไปไป จากประสบการณ์ที่ใช้ในการถ่ายรูปที่นี่นะครับผมถ้าใช้กล้องโทรศัพท์เนี่ยส่วนมากจะเป็นแนวตั้งนะเพราะตึกมันสูงพอแนวนอนมันเก็บภาพไม่หมด ตอนนี้ให้แม่ชงส่ง location โรงแรมมาละ เดี๋ยวเราลองเดินตามไปเรื่อย สบาย พ่อดินพาเที่ยว หลง Genua แล้วเว้ยกู <laughs> ก็จากการที่พ่อดินได้เดินหลงนะครับผมตามตอกซอกซอย <coughs> โอ้ยเจ็บคอเลย <coughs> ก็ได้ไปเจอ อะไรใหม่ๆแปลกตาแปลกใจมากมายนะครับแล้วก็เอาภาพมาฝากเพื่อนๆด้วย อีกนิดเดียวเราก็จะถึงโรงแรมแล้ว ไม่ต้องห่วงครับพ่อดินพาเที่ยวเที่ยวได้ทุกที่ไปแบบมั่วๆ <laughs> แล้วตอนนี้เรามาเจอร้านขนมปัง หอมมากเลยอะข้างใน น่ากินอะ เดี๋ยวรอ ทุกคนมาก่อนแล้วค่อยพามาดีกว่า ก็จากที่เราดู Google Map นะครับผม คิดว่ามันน่าจะต้องเลี้ยว ออกไปตรงถนนเส้นนี้ น่าจะใช่ ลองกันดีกว่าเฮ้ยแต่ตรงนี้ มุมร้านสวยมากเลยอะ ชอบเลย แต่แม่งน่ากลัวว่ะ โอเคเดี๋ยวตาม Google Map ไปก่อน โอ้ตลาดสดของ Genua ครับเป็นอย่างนี้เอง ของกินเพียบ มีถั่วด้วย นี่ถ้าไม่หลงก็คงไม่ได้มา ร้านนี้ ดูน่ากินจัง อยู่ถนนนี้เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับผม ไม่รู้เท่าไหร่ อ๋ออยากกินกาแฟ เดี๋ยวสั่งกาแฟก่อน โอเคตอนนี้เราสั่งเป็นครัวซอง1ตัว แล้วก็คาปูชิโน่แบบ original จาก Italy แท้ๆ คนขายเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เราก็เย่ๆไปนะครับผมง่ายนิดเดียวเที่ยวยุโรป ครัวซอง original เฮ้ย มันใช่อ่ะ ต้องเปลี่ยนไม่ใช่เก่าอ่ะ กาแฟก็นุ่ม และแล้วพ่อดินก็กลับมาอยู่ Main Street อีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรากลับโรงแรมถูกแล้ว เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ พอแค่นี้ดีกว่า <laughs> หลงมานานแล้วกลับโรงแรมไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเตรียมแต่งตัวนะครับเดี๋ยวทุกคนเขาจะรอและจะเป็นห่วงนะครับผมโอเค Genua นะครับผม Italy พ่อดินพาเที่ยว ลุยกันสุดยอดโคตรมันเลยอะ